ไม่มีใครอยากอยู่กัน
ขอคนนี้ก่อนนะคะเป็นสื่อจาก
โอเค
ได้ครับผม
Hello，各位老师晚上好，我这边代表微博博主草莓草莓牛奶味的哈卢，向发起人 XuMinghao 老师提问。呃，徐老师去年解锁了非常多的新身份，活跃在综艺，也发表了第一张充满个人风格的中文 E P。这次又来到创造营亚洲第二季当了发起人。那么想问问你，二零二五年会进行什么新的尝试吗？
二零二五年，希望在音乐上有更大的突破，然后最近也在努力的去创作，希望可以把自己的音乐然后带给更多的人。
好的，谢谢老师。呃，我代表媒体湖南娱乐向发起人 XuMinghao 老师提问。之前也当过男团选拔节目的舞蹈导师，这次以发起人的身份来到了创造营亚洲第二季，不仅是身份上的提升，也是一次全新的体验。请问这次作为发起人有什么不同的感受吗？
อือฮึ
嗯，这一次作为发起人，对于我来讲，啊，我会把我这近十年来所有的经验，然后全部都分享给学员们，然后也希望可以帮助他们通往梦想的路，可以助他们一臂之力。
好的，谢谢老师。嗯呃，接下来代表媒体湖南娱乐向导师袁娅维 Tia 老师发起提问。学院学员的文化背景、音乐风格很不一样，那作为导师，面对不同的音乐风格，是否会有不一样的评评判的标准？会如何去帮助学员们找到自己的风格？
嗯，我觉得这个舞台其实就是让大家去展示自己的一个机会的舞台，但是反而这种不同文化、不同元素的这种啊呃，每个人的个性，我觉得在这里可以得到融合。然后呢，他们之间也会互相的去啊、呃像一面镜子一样，去互相的去照，就是审视或者是去观察自己。所以在这舞台上，我觉得其实大家都可以相互学习，然后是一个非常多元的舞台。然后我觉得在这里，其实大家的成长可能会相对加更加有挑战一些，因为它很多元，但多元意味着更挑战更多，但也意味着它的啊、成长会更加有，我觉得更加有有有深度和深刻或者有趣。对，所以我也非常非常期待可以在这里啊、陪同大家一起成长，然后包括我自己，然后跟几位导师一起，然后大家一起啊、去发现，然后去创造，我觉得这个非常非常重要，所以对，很期待，嗯嗯
好的，谢谢老师。
嗯
อือฮึ
呃，接下来代表媒体芒果妈妈向导师袁娅维 Tia 老师提问。
嗯
呃，姐姐也不是不是第一次担任男团选拔类节目的导师了，
嗯。
想知道你心中作为成团的成员必备的素质和要求是什么？
我觉得如果要成团的话，呃，起码必须要像他们两个一样，就是他们俩身上有真正非常优质的男团的这个这个，对吧？
对。
对对，非常幼稚的这个
对
ไม่ตอบได้
气质和他的
ตอบได้
这个功底，我觉得这个是啊呃是一个一个参考，也是一个呃呃呃呃，就是一个鼓励。然后我觉得，但是呃，其实我我我比较喜欢有未知的感觉，因为在这里大家每一个人的风格都不一样，反而我为更期待他们在未来给我们惊喜。所以我觉得未来的事情就交给未来，但是现在我们把每一步都做好，舞台做好，然后他们的音乐做好，所以我觉得，嗯，我要 follow the heart，对，嗯，
Yes.
谢谢各位老师，谢谢辛苦了，辛苦了。
谢谢。
Thank you. Okay.
โอเคค่ะเรียบร้อยครับ
이제 찐이다. 시작이네.
เสียเสีย
โอเคครับผม
เดี๋ยวนะทางนี้ต่อเลย
เชิญเลยครับ
อ่ะจากช่วงรายการซีซั่นหนึ่งนะมาเป็นซีซั่นสองซีซั่นนี้จะมีความพิเศษอะไรบ้างอะฮะ
อะไรบ้างครับ
โอ้เอ่อเอ่ออย่างอย่างแรกเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่า energy ใหม่ เพราะว่าซีซั่นที่แล้วเป็นเอ่อน้องๆผู้หญิงที่ที่มาแข่งใช่ไหมคะ รอบนี้ก็จะเป็นเอ่อน้องๆผู้ชาย ก็อย่างแรกเลย energy นี้เปลี่ยนแน่นอนค่ะ แล้วที่สำคัญมีพวกเรา
อ่า
ที่เหมือนเดิมคือเจฟนะคะ ที่ที่มาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่ง
อ่าใช่ครับผม
เหตุผลที่แต่ละคนมารับงานนี้ค่ะพี่ย่าเห็นบอกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่
ใช่ค่ะ ก็เอ่อจริงๆแบบหวั่นใจนิดหน่อย เพราะว่าปกติเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ว่ารู้สึกว่าอ่ะเอ่อเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเยอะก็อยากจะอยากจะส่งต่อนิดหน่อยค่ะ
อืม
เท่าที่จะทำได้
ครับผมผมเหรอครับผม อะไรเหรอครับ
ตัดสินใจ
เอาได้ได้
ตัดสินใจมาเป็น
ว้าวมาอะไรอีกแล้วครับผมเออจริงๆผมว่ามันก็หลาย ๆ อย่างนะครับผมก็ผมว่ามันน่าจะถึงเวลาสำหรับผมแล้วแหละครับที่แบบว่าเอ่อจริงๆมันมันมีหลาย ๆ โอกาสแหละครับที่เข้ามาอยากให้ผมเป็นแบบว่าเป็น mentor อย่างเงี้ยครับผมแต่ว่ารอบนี้ผมก็แบบอ่าซีซั่นที่แล้วมีพี่แจ็คสันด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยผมก็แบบลองถามพี่แจ็คสันบ้างอะไรบ้างเงี้ยพี่แจ็คสันเขาก็เชียร์ผมก็เลยแบบอ่าก็แบบลองดูสักรายการหนึ่งครับว่าจะเป็นยังไงครับผมแล้วก็ยังไงก็ enjoy อยู่กับกับอ่าการเป็น mentor ครับผมไม่ไม่ไม่ได้โหดขนาดนั้นครับ
เราดุเราดุหรือใจดี
ผมเหรอครับเอ่อตรงไปตรงมาดีกว่าครับผมจะแบบว่าไม่อ้อมไม่ไม่พูดอ้อมๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็แบบไม่ไม่พูดเอาใจคนสักเท่าไหร่ครับคือ ก็แล้วแต่ถ้าคิดยังไงก็บอกอย่างนั้น
เมื่อกี้พี่ย่าบอกบอกบนเวทีว่าคำแนะนำของของแบมแบมมีคุณค่ามากกับน้องๆเด็กฝึกทั้งหลาย
อืม
ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างแบม
เอ่อเอาจริงๆคือตอนที่ผมแบบว่าเพิ่งเดบิวต์เนี่ยมันก็มีหลาย ๆ คนที่แบบว่าเขาเป็นรุ่นพี่ผมแล้วเขาก็แบบว่ามาให้คำแนะนำใช่ไหมครับผมซึ่งเอ่อน้องๆตอนนี้เนี่ยผมว่าเขาอาจจะมองผมเหมือนรุ่นพี่ที่ผมแบบว่าเคารพในเมื่อก่อนนะครับผมซึ่งการที่มีรุ่นพี่ดีๆมาแนะนำเนี่ยผมว่ามันทำให้เอ่อแบบว่าอนาคตของน้องๆเขาเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนไปได้เลยครับก็เลยอยากจะเป็นอ่ารุ่นพี่ให้กับน้องๆเขาเหมือนตอนที่ผมมีรุ่นพี่ตอนนั้นเหมือนกัน
ป่านถามนี่เป็นไงใจมารับ
กับการมาร่วมงาน
这一次来到泰国，然后做我们节目的导师是什么感觉？
嗯，首先能在这里和学员们一起去来做这这档节目，非常的开心。然后 Seventeen 也马上开演唱会了，也是在这里，希望大家也多多支持。
对
ก่อนอื่นเลยก็รู้สึกดีใจมาก ๆ ครับที่ได้มาเป็น mentor ในรายการ CHUANGAsia แล้วก็ SEVENTEEN ก็จะมีคอนเสิร์ตเร็วๆนี้ที่กรุงเทพอย่าลืมไปชมแล้วก็ติดตามกันนะครับ
โอ้ขายของเลยเออ너무 갑자기 홍보해버렸네
算了
การทำหน้าที่ mentor กับเด็ก หกสิบ คนเป็นไงครับมีความยากง่ายกัน
因为这个节目有六十多个学员，然后有没有觉得哪哪些地方是比较难的？
我吗？
对。
啊，
ใช่ใช่
比较难的，嗯，我觉得首先做走这条路就是非常难的一一个选择，不容易。对，然后也希望，呃，所有的学员们可以突破困呃突破突破困难，然后走向他们的梦想。
จริงๆแล้วความยากก็คือการที่ได้เลือกเดินทางเป็นไอดอลเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้วเป็นเส้นทางที่ไม่ง่ายเลย เพราะฉะนั้นการที่พอเราเลือกตัดสินใจแล้วก็อยากจะให้ทุกคนก้าวข้ามผ่านความยากลำบากและก็อุปสรรคของตัวเองไปและทำความฝันให้เป็นจริงให้ได้ในวันนี้
อืมครับ
ถามคุณเทียให้หน่อยครับการที่ตัดสินใจมา
การ
哦，同样的问题吗？我觉得明浩刚刚说说的特别好，但是我觉得其实就是，哎，问题再说一遍。
การทำหน้าที่
การตัดสินใจมา
mentor
决定来这里做导师是什么感觉？
嗯，我觉得就是，嗯，在这儿来是当然是我第一次，我第一次来到就是国外，然后做导师，所以其实肯定是从文化上就不一样。然后，但是在这里有很多多元的啊、文化交流，然后我觉得，但是大家的梦想都是一样的，大家都是为了一件事情在做，就是 to be the best on the stage。我觉得 this is the only thing that everybody get together。所以我觉得其实虽然来自不同的地方，但是我觉得大家的目标是一样的。所以我也期待就是呃我自己可以在这里见证大家的成长。对，我们一起期待大家。
Yes。
嗯
เป็นครั้งแรกของคุณทีย่าเลยค่ะที่เดินทางมาเป็น mentor แล้วก็ทำงานที่ต่างประเทศด้วยที่ประเทศไทยรู้สึกเป็นเกียรติมากๆ แล้วก็จริง ๆ แล้วต่อให้เรามาจากหลาย ๆ culture หรือหลาย ๆ ประเทศที่แตกต่างกัน แต่ว่าเรามีความฝันเดียวกันก็คือการเป็นไอดอลหรือว่าการทำความฝันให้เป็นจริง เพราะฉะนั้นเราจึงรู้สึกว่าควรจะทำให้ดีที่สุด be your best แล้วก็เมื่อกี้ประโยคภาษาอังกฤษที่เขาพูดไปค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะผ่านความยากลำบากนี้ไปให้ได้ แล้วก็จะมีความช่วยเหลือของ mentor ทั้ง สี่ คนที่จะคอย support ทุกคนให้ทำสิ่งนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ได้เริ่มงานกันไปแล้วเห็นน้องๆทั้ง หกสิบ คนเป็นยังไงบ้างคะ
ชื่นใจ
ชื่นใจยังไงคะ
ใจอ่ะเอาจริงๆนะคะถ้าถ้าไม่ได้พูดถึงแบบอ่ะอ่ะย่าอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องเต้นหรือว่าร้องขนาดนั้นนะคะแต่ว่าที่แบบแบบแน่ใจมากๆคือ หกสิบ คนเขามีเขามีแบบเสน่ห์อะไรก็ไม่รู้ที่ดึงดูดซึ่งไม่แปลกค่ะเพราะว่าคนที่มาแบบอยากมาแข่งอันนี้มีตั้งแบบสามหมื่นกว่าคนใช่ไหมคะแต่เหลือแค่ ทุกคนมีเสน่ห์ในในแบบของตัวเองมากๆหนูว่ามันแล้วแต่คนดูแล้วล่ะว่าว่าจะแบบคนไหนจะเข้าตาเป็นพิเศษแต่สำหรับย่ารู้สึกว่าทุกคนน่าติดตามหมดเลย
อืม
ค่ะ
จริงๆแต่ละคน
ถูกไหมคะ
โอ้เยอะแยะเต็มไปหมด
แบมบอกว่ามี
มีมีคนหนึ่ง
พี่ย่าปักเมนแล้วเหรอ
ใช่มีคนหนึ่ง
พี่ย่าปักเมนแล้วเหรอ
เป็น mentor มีปักเมนไหม
หนูว่าบนทุกการแข่งขันของเขา มันจะมีสักหนึ่งสองคนที่แตะตาค่ะ แต่มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ
อืม
เปลี่ยนไปเรื่อย
สุดท้ายเราจะยากไหมในการตัดสินใจว่าเลือกใครสักคนหนึ่งเข้าผ่านให้ผ่านเข้ารอบเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าพวกเราไม่ได้เป็นคนเลือกนะครับ
แต่เราไม่ได้เลือกนะ
อืม
เราเราแค่ชี้แนะเฉย
ชี้แนะ
แล้วอะไร
เอ๊ะ
อะไรที่ได้แชร์ประสบการณ์ให้กับน้องๆไปแล้วบ้างคะ
ๆเอ่อย่าก็จะเน้นไปทางการแสดงมากกว่าแบบวิธีไหนที่จะหาอาวุธที่ดีที่สุดในตัวเรา แล้วก็ให้คนเห็นว่าแบบเรามีเสน่ห์ในด้านไหนบ้าง
ครับผม
แบมแบมนะคะ
ผมเหรอครับติ๊กถูกใครอะเหรอ
ได้เจอทั้งหกคนแล้วเป็นยังไงบ้าง
อ่ารู้สึกยังไงเหรอครับผมอ่าผมผมว่าดีนะครับ คือจริงๆ มันมีหลายหลายรายการออดิชั่นที่ออกมาให้เราได้ดูกันอยู่ทุกวันนี้อยู่แล้วนะครับผมซึ่งเอ่อมันก็มีหลาย ๆ อันที่แบบว่าดูแล้วแบบอ่าบางทีมันอาจจะแบบว่าแบบไม่ได้ตามเกณฑ์ที่เราหวังไว้อะไรอย่างเงี้ยผมแต่ว่ารอบนี้ผมว่าน้องๆหกสิบคนเนี่ยคือดีกว่าที่ผมคิดเก่งกว่าที่คิดนะครับผมแล้วก็เหมือนเขามีพื้นฐานมาครบพอสมควรครับผมซึ่งเอ่อผมว่านอกจากแค่ดูว่าแบบว่าใครหล่อใครสวยอย่างเงี้ยผมว่ารอบนี้สามารถดูการร้องการเต้นได้เลยจริงๆเลยครับผมว่าทุกคนน่าจะ enjoy
จริงๆเด็กๆมาจากหลาย ๆ วัฒนธรรมหลาย ๆ ประเทศอะไรอย่างเงี้ยเรา grooming เขายังไงให้กลายเป็นหนึ่งเดียวได้อะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว
จริงๆผมว่าการทำ music เนี่ยมันไม่เกี่ยวว่าเราต้องมาจากที่ไหนนะผมมันอาจจะมีสไตล์ที่แตกต่างกันในแนวเพลงครับแต่ว่าถ้าคนที่รักเพลงจริงเนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นสไตล์ไหนถ้าเกิดเรามาอ่าทำ music ด้วยกันเนี่ยผมว่ายังไงมันก็เป็นหนึ่งเดียวอยู่แล้วครับผมซึ่งผมว่า music เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะมันมันเป็นสิ่งหนึ่งที่นำหลาย ๆ คนเนี่ยมาเป็นมาร่วมจุดเดียวกัน โดยที่แบบว่าไม่ต้องพูดภาษาเดียวกันก็ได้มีติ๊กถูกใครใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
มีคนเดียวเลยครับ
จริงเหรอ
คนเดียวกันหรือเปล่า
คนไหนทำให้ใจเต้น
คนละคนกัน
แบมคนไหนทำให้ใจเต้น
แสดงว่าแบมก็รู้ว่าของพี่ย่าคือคนไหน
มีแชร์กันไหม
มีแชร์กันไหมว่า
ก็มีครับผมแต่
มันค่อนข้างจะบอก
อืมใช่ครับผมเอ่อ
I I know I know who
อืม
I know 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 I know
คือแต่ยังไงไม่ว่า
เทีย
พวกเราจะติ๊กถูกใครเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวหรอกครับว่าคนนั้นเนี่ยเขาจะแบบว่าได้เดบิวต์ไหมในที่สุดเพราะว่าจริงๆคนที่เลือกจะเป็นคนดูทุกคนนะครับ
เทียรู้
แล้วแบมแบมได้แชร์ประสบการณ์อะไรให้กับน้องๆทั้งหกสิบคนบ้างคะ
เออก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแชร์เรื่องเทคนิคมากกว่าครับผมแบบว่าเอ่อการแบบว่าการเต้นการร้องเนี่ยแหละครับผมแล้วก็แบบว่าแบบว่าการเขาเรียกว่าไงครับผม ไม่ใช่การวางตัวสิ แต่ว่าการที่ you ทำสิ่งไอสิ่งนี้อยู่มันการแข่งขันมันสูงด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยซึ่งอ่าถ้ามันผมบอกน้องๆเขาว่าถ้าเกิด you อยากทำเนี่ยจริงๆอ่ะคือ you ไม่ต้องแบบว่าบอกพวก I ก็ได้พวก I จะรู้สึกกันเอง ถ้าเกิด you อยากได้จริงๆประมาณนั้นครับผมใช่ครับ
อ่ะมาทางฝั่งนี้กัน
อืม
สองท่าน
ฝากให้ฝากถึงน้องๆ หกสิบ คนว่าเขาจะต้องเตรียมตัวยังไงกับ
อ่า
การแข่งขัน
การแข่งขันนี้
讲，因为他们接下来的路也蛮难的。可以先从小
嗯
先从老师开始，对六十位学员有什么想要说的话吗？
啊，
对，接下来
嗯，我觉得这一次的机会非常的不容易，然后你们也很幸运，希望你们可以抓住这一次机会，然后在这半年的时间里可以提升自己，然后离自己的梦想越来越近，加油！
加油
โอกาสในครั้งนี้เป็นอะไรที่ได้มาไม่ง่ายเลยหวังว่าในเวลาระยะเวลาครึ่งปีต่อจากนี้อะค่ะในการแข่งขันทุกคนจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดแล้วก็ทำความฝันให้เป็นจริงสู้ๆครับ
อ่ะเทียร่าเทียร่ามีคำแนะนำไหมฮะ
嗯，我觉得就是其实他们拥有最最 powerful 的东西就是他们的年轻，就是他们很年轻，他有很多时间，但是他们也同样面对了很多挑战，是因为现在有更多更多的要求，高要求，所以就是希望他们可以挑战自己在这个阶段的人生，然后希望他们可以找到更好的自己。
จริงๆแล้วสิ่งที่น้องๆมีและเป็นสิ่งที่ดีและ Impact powerful ที่สุดเลยก็คือการที่น้องยังเป็นเด็กอยู่ ยังมีความฝันและสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เอ่อจะมีได้อีกในอนาคตเพราะฉะนั้นการที่น้องๆยังเด็กอยู่อยากให้ทุกคนทำสิ่งนี้ให้เต็มที่เพราะว่าการเดินทางเส้นทางนี้มันจะมีความยากลำบากมากมายรออยู่ให้ทุกคนไปพ้นขีดจำกัดให้ได้ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็สู้ๆค่ะ
โอเค
พูดถึง
Yeah.
พูดถึงเจฟนิดนึงค่ะเขาไม่อยู่
ได้ครับผม
เพื่อนหาย
เป็นยังไงบ้าง
พี่เจฟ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 ดุนะครับผม
พี่เจฟดุ
Jeff Jeff is kind of tough.
Yeah.
That's what he just said too.
Yeah พี่เจฟดุครับพี่เจฟตรงไปตรงมาครับผม แต่ว่า
他比较
ชอบเล่นมุกครับพี่เจฟแล้วก็มุกแป๊กด้วยอ่ะ
ทำไมแป๊กเหรอ
มุกแป๊กเหรอพี่
ทำไมแบมถึงสัมผัสได้ว่าเขาแป๊ก
แป๊กแป๊ก
เออพี่เอามาแป๊กนะ
กำลังตีดิ
ก็ก็เสียงแอร์ก็ดังขึ้นนิดนึง
ใช่ครับผม
เออ
เขาบอกว่าพี่เจฟแบบเขามีเขาเรียกว่าอะไรแบบแบบบางทีมันซีเรียสเนาะแบบว่าเราเราสี่คนเนี่ยผมพี่เจฟเขาแบบว่าพยายามที่แบบว่าแก้บรรยากาศที่แบบว่ามันคลี่คลายขึ้นหน่อยเขาเลยเล่นมุกครับแต่ว่า dead air ยาวขึ้น
อ๋อมุกเลยเป๊กเป็น shot feel
ไม่แต่ว่าพี่เจฟดีครับเป็นครั้งแรกที่ผมได้คุยกับเขาเนาะพี่ย่าพี่ย่าเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะครับผม
ว่า no เพิ่งเจอกันครั้ง
อ้าวเพิ่งเจอครั้งแรกเหรอครับผม
ใช่ค่ะ
อ้าวรู้สึกเหมือนรู้จักกันมานานมากเลย
ใช่รู้สึกว่าว่าว่าแบบเราเข้าขากันได้ดี
แต่ว่าพี่เจฟใช่ครับผมว่ารู้สึกแบบเพิ่งเจอกันแต่ว่ารู้สึกเหมือนรู้จักพี่เขามานานมากๆแล้วครับผมจริงๆพี่เขาเป็นคนเก่งอยู่แล้วเลยคือแบบเจอกันครั้งแรกก็มันเข้าขากันได้แล้ว
อ่ะงั้นสุดท้ายแล้วพี่ย่าฝากติดตามหน่อยฮะรายการนี้
อืม สองนี้เหรอครับผมนะครับก็ CHUANGAsia Season 2นะครับผมยังไงก็ฝากพวกผม mentor ห้าคนด้วยนะครับ แล้วก็อ่าฝากน้องๆ หกสิบ คนด้วยนะครับผมยังไงผมว่ามันแตกต่างกับซีซั่นหนึ่งแน่นอนนะครับผมยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงก็มาดูติดตามกันว่าสุดท้ายเนี่ยใครจะได้เดบิวต์เจ็ดคนนะครับ ผมพูดได้ไหมว่าเจ็ดคน ได้แหละมั้งไม่เป็นไร
โอเค
พูดไปแล้ว พูดไปแล้วขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวขอ insert รวมๆหน่อยนะครับ